สุขภาพจิตคือระดับความเป็นอยู่ที่ดีของจิตใจ การปรับตัวได้ทางอารมณ์และพฤติกรรม รวมไปถึงความตระหนักในศักยภาพของตน ทางด้านปัญญาและอารมณ์ ผู้ที่มีสุขภาพจิตดี จึงอาจหมายถึงผู้ที่มีความสุขในชีวิต และจัดการกับความเครียดทั่วไปของมนุษย์ได้อย่างปกติ แต่ในทางกลับกัน ผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตในระดับที่ผิดปกติ ก็อาจถูกเรียกว่าผู้ป่วยจิตเวชได้เช่นกัน สิ่งที่หลายๆ คนมักจะเข้าใจผิด คือผู้ป่วยจิตเวชหมายถึงคนบ้า หากแท้จริงแล้ว อาการป่วยจิตเวชนั้นมีหลายลักษณะ หลายระดับ และไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ยังมีหลายๆ คนที่เข้ารับการดูแลรักษาจนสามารถหายขาด และกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ อย่างไรก็ตาม การดูแลผู้ป่วยจิตเวชเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนสูง เพราะทุกคำพูด ทุกการตัดสินใจของผู้ดูแล อาจหมายถึงชีวิตของผู้ป่วยทั้งชีวิต เราจึงอยากให้ผู้ที่สนใจในงานเหล่านี้ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ดีที่สุด คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรามีหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิต ซึ่งเป็นสถาบันที่เปิดการสอนในสาขานี้เป็นแห่งแรกในประเทศไทย โดยเปิดการสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และได้ผลิตมหาบัณฑิตมากคุณภาพ ออกสู่วงการพยาบาลไทยหลายต่อหลายคน บ้างเป็นพยาบาลระดับสูง บ้างเป็นอาจารย์ที่ได้รับความเคารพ บ้างเป็นนักวิจัยที่ได้รับการยอมรับ และยังมีบางส่วนที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับการพยาบาลสุขภาพจิต และจิตเวชเป็นของตัวเอง โดยล้วนประสบความสำเร็จในเส้นทางของตนเอง ที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรามีความตั้งใจที่จะผลักดันนักศึกษาให้ไปได้ไกลที่สุด ทั้งในด้านการงาน ความสามารถ และวิสัยทัศน์ เราจึงต้องทำให้มั่นใจว่าผู้ที่จะทำการสอน คือผู้ที่มีความสามารถที่สุด เราจึงเลือกคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง มีงานวิจัยเฉพาะตน และครอบคลุมงานจิตเวชตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะในด้านการพยาบาลผู้ป่วย หรือมีภาวะซึมเศร้า รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดปัญหาต่างๆ โดยการปรับความคิดและพฤติกรรม ในระดับศาสตราจารย์ รวมกับคณาจารย์ในระดับ เอ พี เอ็น ซึ่งหมายถึงผู้มีความเชี่ยวชาญสูง รวมไปถึงการที่มีเครือข่ายพยาบาลที่เข้มแข็งในทั่วทุกภูมิภาค และยังแพร่ขยายไปยังต่างประเทศ นั่นหมายถึงผู้ที่เข้ามาศึกษา จะได้รับการสอนจากบุคลากรที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ ปกคลุมด้วยมนต์เสน่ห์ของการศึกษาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จนมีโอกาสในชีวิตที่กว้างและไกล เรามีทุนสนับสนุนการศึกษา ที เอ อาร์ เอ สำหรับผู้ที่ต้องการ โดยตัวหลักสูตรสามารถศึกษาจนจบได้ในเวลา สอง ปีถึง สอง ปีครึ่ง หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เริ่มเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และจะทำการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม และช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนของทุกปี ติดต่อสอบถามหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกรด ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนิร์ส ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช